สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้ วันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2566 ครับนำข่าวมาบอกพี่น้องชาวนาฟังครับ วันที่ 20 พฤศจิกายน 256 นี้ครับยังไม่มีการโอน ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพันนะครับ เพราะจะต้องมีการประชุมบอร์ดธ.ก.ส.ก่อนซึ่งบอร์ดธ.ก.ส.จะประชุมช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน 256 นี้นะครับหลังจากประชุมบอร์ดธ.ก.ส.แล้ว หลังจากนั้นจึงจะมีการโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนาไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่สูงสุด 20,000 บาทนะครับส่วนวันจ่ายนะครับ หลังประชุมบอร์ดธ.ก.ส.ธนาคารธ.ก.ส.จะได้มีการประกาศข่าวประชาสัมพันธ์ออกมาว่าจะเริ่มโอนได้วันไหนเป็นต้นไปครับสำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ